สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ก็เดี๋ยวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็อย่าลืมเอารถเวสป้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการเวสป้าของเรานะครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรถคลาสสิกครับผมเรามีโชว์รูมอยู่ที่ด้านข้างโตโยต้าล้านนาเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ
เนื่องในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บริษัท Sahapanich เชียงใหม่จำกัด โดยคณะผู้บริหารและพนักงานทุกคน ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้โอกาสบริษัท Sahapanich ได้ส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีให้แก่ท่านตลอดปีที่ผ่านมา เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนางานขายและบริการหลังการขาย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ลูกค้าในทุกโอกาสที่มาใช้บริการในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึง ดังสโลแกนของบริษัทที่ว่าบริการเป็นหนึ่งคุณภาพเป็นเลิศ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ลูกค้าค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ค่ะ